วันนี้ครับผมตั้งใจมาที่นี่ครับพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนตำบลกาหลงนะครับ เนื่องจากว่าอยากจะมาเที่ยวสะพานสายรุ้ง และก็อยากจะมาชมธรรมชาติป่าชายเลนที่นี่ด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลกาหลงเนี่ยเขาได้พัฒนาขึ้นมาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศวิทยา รวมถึงเป็นแนวกันชายฝั่งทะเลกันน้ำซับพื้นที่ด้วย และก็เป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลน รักษาสภาพความสมดุลของธรรมชาติ ป่าชายเลนตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์อาหารแหล่งอะไรต่างๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ แต่ผมมองว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่เพลิดเพลินมากครับเวลาที่เรามาเดินที่นี่นะครับ วันนี้ไม่มีใครครับ มีผมเพียงคนเดียวก็เลยสามารถที่จะเดินได้ไปทุกที่ทุกทาง ชอบตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนานๆนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมขอเดินไปทุกที่ก่อนที่จะมา นั่งในจุดหรืออยู่จุดนานๆที่ตัวเองชอบ จุดนี้ก็น่าสนใจที่จะนั่งมองทะเลเหมือนกันนะครับ พอนั่งลงพื้นหย่อนเท้าลง ไม่ต้องอิจฉาผมนะครับ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลย เราอยู่ท่ามกลางท้องฟ้า ทะเลป่าชายเลนนะครับ เงียบสงบดีนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกเนี่ยสดชื่น และอยากจะบอกว่าถ้าใครมีโอกาสเนี่ยมาได้เลยครับที่นี่นะครับ ความสมบูรณ์ของธรรมชาติยังอยู่ครบเลยนะครับ กับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเหมาะมากกับการเดินเล่นในยามเย็นยามเช้านะครับ และตรงนี้เป็นช่วงที่ คลื่นน้ำสาดขึ้นมาบนที่เรายืนอยู่ได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเล่นล้อคลื่นกับทะเลได้นะครับ และที่สำคัญบางทีเราอาจจะแสดงพลังจิตนะฮะ <laughs> เพื่อที่จะดึงดูดน้ำทะเลให้มาหาเราแรงๆ ดึงดูดคลื่นให้ซัดขึ้นมากับเรา ว่าแล้วก็ลองสักหน่อยนี่นะครับ พลังที่มีอยู่ทั้งหมดจงเดือดดันไปเลยขึ้นมาโอ้โหขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับผมทำได้ครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีใครมองผมเพราะว่ามีผมอยู่คนเดียวสามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับอีกสักครั้งหนึ่งครับเอาลองว่าไงครับ มาไหมมาไหมโอ้โหเนี่ยครับที่เรามองเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือคลื่นทะเล และนี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นสะพานปูนนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะเดินชมทะเลชมป่าโกงกางได้เลยนะครับระหว่างชมเนี่ยก็จะมีรูปรัชกาลที่ 9 อยู่ตลอดเส้นทางเลยนะครับเพื่อที่จะอธิบายว่าป่าชายเลนเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรรวมถึงเรื่องราวของป่าชายเลนที่แห่งนี้นะครับซึ่งว่าไปแล้วนี่ป่าชายเลนก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชายทะเลและอ่าวไทยแต่ปัจจุบันป่าชายเลนของประเทศไทยเนี่ยถูกทำลายลงไปอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีหลายวิธีที่พวกเราคนไทยหรือคนทั้งโลกเนี่ยจะช่วยกันรักษาระบบนิเวศเอาไว้ป่าชายเลนก็เป็นแนวกั้นนะที่จะไม่ให้ทะเลเนี่ยลุกล้ำหรือกัดเซาะพื้นดินไปเรื่อยๆนะครับเพราะจึงมีการทำกั้นแนวเขตเอาไว้นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยป่าชายเลนก็จะเป็นตัวที่จะกั้นอย่างดีเลยและที่สำคัญนะป่าชายเลนเนี่ยก็เป็นแหล่งอาหารปูปลาของชาวบ้านชาวประมงหรือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมช่วยกันปลูกป่าชายเลนเยอะๆแล้วก็ช่วยกันรักษาระบบนิเวศของชายฝั่งทะเลด้วยนะครับขยะอย่าให้มีเลยนะครับ นี่เป็นความสวยงามของธรรมชาติกับฝีมือของมนุษย์รวมตัวกันนะครับเมื่อใดที่มนุษย์กับธรรมชาติรวมตัวกันได้อย่างกลมกลืนแล้วก็เป็นไปในลักษณะของเชิงอนุรักษ์แล้วเนี่ยที่นั่นก็จะมีแต่ความสวยงามครับดังเช่นที่นี่ครับสะพานสายลุงกับชายทะเลเนี่ยมันเข้ากันมากเลยนะครับในเรื่องของการเป็นจุด พักผ่อนหย่อนใจหรือจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศถ้าใครชอบในวิถีของการประมงเนี่ยผมว่าที่นี่ก็น่าศึกษาเหมือนกันกับบ้านชายทะเล ตำบลกาหลงอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับซึ่งก็เราจะมองเห็นท้องทะเลที่กว้างใหญ่ยังเห็นธรรมชาติที่ถูกอนุรักษ์ขึ้นมาใหม่ในเรื่องของป่าชายเลนอะไรแบบนี้ก็ทำให้เราสดชื่นได้ในยามเช้าๆหรือยามเย็นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ผมว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่น่าจะสวยงามมากๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย ฝั่งนี้คือทิศตะวันตกฝั่งนี้ทิศตะวันออก อยู่ตรงนี้สามารถที่จะเห็นได้ทั้งขึ้นทั้งลง เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ <laughs> Amazing อยู่เหมือนกันนะครับจุดเดียวที่สามารถเห็นทั้งขึ้นทั้งลงได้นะครับ ได้เวลาครับที่จะเดินไปยังอีกสะพานหนึ่งครับสะพานปูนที่เป็นชายทะเลกาหลงนะครับซึ่งจะต้องเดินผ่านหมู่บ้านไปไม่ถึง100 เมตรนะครับเป็นสะพานปูนที่ยื่นออกไปท่ามกลางทะเลใกล้ๆกันนั้นก็จะมีศาลเจ้าพ่อเป็นสีแดงชัดเจนเลยนะครับ ใกล้ๆสะพานสายลงก็จะมีสะพานปลาที่เป็นคอนกรีตทำสีสันสวยงามบนไหล่สะพานเหมือนกันนะครับผมก็คงที่จะจบการท่องเที่ยววันนี้ที่ชายทะเลกาหลงนะครับในยามสายๆของวันอาทิตย์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนที่มีความสุขอีกวันหนึ่งครับที่ได้มาอยู่ท่ามกลางชายทะเลธรรมชาติและก็วิถีชีวิตของชาวประมงที่นี่แบบเรียบง่ายนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาที่นี่ได้นะครับกับชายทะเลกาหลงบ้านชายทะเลตำบลกาหลงอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครที่ผมอยากจะบอกว่ามหานครแห่งความสุขก็อยู่ที่สมุทรสาครนี่แหละครับ